สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้มดเอ็กซ์ วันนี้จะพามาชมโรงเรือนขนาดเล็กไว้ปลูกน้องบอนสี ในงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท อุปกรณ์ก็มีไม่มาก ก็จะซื้อได้ตาม ท้องตลาดทั่วๆไป เดี๋ยวเราจะพาไปรับชม โรงเรือนเล็กๆ ในงบ หนึ่งพัน บาท ที่ไว้ปลูกบอนสีของเราเพื่อให้น้องบอนสีเราได้มีร่มเงากันแดดกันฝน เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่าว่าวัสดุของเรามีอะไรบ้าง และนี่ก็คือโรงเรือนขนาดเล็กสำหรับ ไว้ปลูกน้องบอนสีของเรา อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้ ซึ่งหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป เราจะใช้ท่อ pvc ขนาดหนึ่งนิ้ว พร้อมข้อต่อ ข้อต่อก็จะมีอยู่ สามทาง แล้วก็แบบ สองทางเพื่อเชื่อมต่อ โครงสร้างของโรงเรือนขนาดเล็กของเรา แล้วก็ใช้สแลนสีดำ อยู่ที่ความสะดวกของแต่ละท่านที่จะนำมาใช้ว่าจะเป็นสีดำหรือสีเขียว แล้วก็ขนาดหรือความกว้างของ ท่อ pvc ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนที่จะทำเราก็ ทางเราก็จะทำอยู่ที่ประมาณนี้ เพื่อ ป้องกันแดดป้องกันฝนให้กับ น้องบอนสีของเรา แล้วก็ทำโดยจำกัดพื้นที่ เพื่อให้น้องบอนสีของเราได้มีร่มเงาในการเจริญเติบโตเพื่อความสวยงาม เราจะพาไปชมบอนสีที่เราปลูกสะสมเลี้ยงไว้ ก็ตอนนี้เรายังมีจำนวนไม่มากก็คือ หาซื้อได้เท่าที่มาสะสมเลี้ยงเพื่อความสวยงาม ช่วงนี้ก็ ฤดูหนาวก็บอนสีเราก็ มีแห้ง เหี่ยวเฉาบ้างอะไรบ้าง นี่เราก็ ให้ชม น้องบอนสีของเรา น้องบอนสีของเราก็จะเป็นบอนพื้นบ้าน ที่เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป นี่เพชรพันล้าน ก็ ไซส์เบบีก็ กำลังจะงอกขึ้น ก็ มีหลายพันนะ หลายต้น แต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่ ก็ค่อยๆทยอยสะสมกันไป นี่ก็ไก่สุดสงวน ไก่ตัวงาม นี่นางไหมของเรา ก็ ไม่สวยเท่าไหร่นะ มีเหี่ยวเฉาตายบ้าง มีเงาะถอดลูก ก็โดนหนอนโดนอะไรกินบ้างอะไรบ้าง ก็เหลือเท่าที่เห็น ช่วงนี้ก็ดูแลยากหน่อย ก็นี่ แล้วก็ ทำโรงเรือนเล็กๆ เพื่อ ไว้ปกคลุม กันแดดกันฝนให้น้องบอนสีของเรา เพื่อได้รับร่มเงาจากแสง ก็จะประมาณนี้ ก็หากท่านใด สนใจที่แบบว่าจะนำ ไปทำ ไว้เพื่อ ไว้ปลูกน้องบอนสีก็นำไปใช้ได้นะจ๊ะ ก็ของทาง เราก็จะมีประมาณนี้ น้องบอนสีแล้วก็ปลูกไว้ ดูเพื่อความสวยงาม ถ้าหากท่านใดเข้ามารับชมคลิปคลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง เพื่อจะได้มีกำลังใจและพัฒนาในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปคลิปนี้ก็หากมี ตรงไหนที่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะที่นี้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า